เราควรจะเริ่มจัดฟันเมื่อไหร่ดีนะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ การจัดฟันมักจะเริ่มทำในเด็กที่มีฟันแท้ขึ้นเกือบครบคือ ในช่วงอายุระหว่าง สิบถึงสิบสี่ ปี เนื่องจากว่าเป็นช่วงที่เด็กกำลังมีการเจริญเติบโต มีการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างใบหน้ามากที่สุด ซึ่งเป็นการใช้ประโยชน์จากการเจริญเติบโตของเด็กที่จะมารักษาความผิดปกตินั้น และจะใช้เวลาในการจัดฟันประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งถึง สาม ปี จะขึ้นอยู่กับความผิดปกติของฟันว่ามีมากน้อยเพียงใด แต่หากอายุมากไปแล้วนะคะ มากกว่า สาม ประมาณสัก สามสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการจัดฟันที่นานกว่าปกติ ดังนั้นจึงควรไปรักษาสุขภาพช่องปากให้ดี แล้วก็ปรึกษาทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนรับบริการได้เลยนะคะ ขอบคุณแหล่งศึกษาข้อมูลจากสำนักทันตสาธารณสุขกรมอนามัย เพื่อนๆสามารถกดติดตาม cindyhappiness เพื่อรับข้อมูลสาระน่ารู้เกี่ยวกับสุขภาพฟันได้ค่ะ